เอาจริงๆมีคนแถวนี้ไม่กินแอลกอฮอล์ก็ขำค้างได้ ครับทุกวันนี้ผมยังไม่อยากเปิดไปช่องตัวเองเลยเนี่ยเนี่ยแมคโครสวัสดีค่ะ คลิปนี้ผมไม่ได้กินแอลกอฮอล์นะ <laughs> แล้วก็ตกเก้าอี้แล้วหัวเราะจนหน้าแดงอ่ะ ดี
ลุกไม่ขึ้น
<laughs>
เทสโก้โลตัสสวัสดีค่ะ ขอเชิญแผนก เอช อาร์ ติดต่อที่ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ ขอเชิญประกาศ เอช อาร์ ที่ต่อ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันพูดอะไรของมันแล้วมันก็พูดแบบ monotone เนี้ยแล้วก็แบบ คือแบบสภาพแบบสภาพแบบสภาพคนประกาศมันคงแบบ
เทโกโลตัสสวัสดีค่ะขอเชิญ เอช อาร์ ติดต่อที่ สองสองหนึ่งศูนย์ ค่ะขอเชิญ เอช อาร์ ติดต่อที่ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะขอบคุณค่ะ
หน้ามันดูแบบคนใกล้ตายแน่เลยแบบเนี้ย พูดไม่ได้แล้ว
แมคโครสวัสดี แมคโครสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ พอแล้วพอพอพอ ดีไม่เตะปลั๊กหลุด
ตกตกเก้าอี้ ลุกไม่ขึ้น
เออเหนื่อยว่ะ เออ โอเค พอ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 ไป เออเหนื่อยจริงๆเว้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ใครจะคลิปก็เชิญนะ <laughs> มีน่าจะมีคนคลิปไปแล้วล่ะก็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 ช่วยไม่ได้แล้วนะ